เออ เอาที่นอนดีกว่าไหม จะเอาอ่างน้ำ ตังเหลือยี่ตังเพิ่มมายี่สิบนะคะ อันนี้ต้องใช้ห้าสิบเลยลูก เพลงจัง เอาน้ำปกติจะพอไหมอ่ะเอาไปก็น่าจะไม่พอน่าจะ เงินหมด ปัดมือนะคะ อ่าได้ น้ำน้ำยัง อ้าวโอเค อ่ามันไม่พอ มันเยอะจังเลย ซื้อเตียงนอนดีไหมอ่ะซื้อซื้อซื้อ น่าจะไม่พอนะคะขอไม่ซื้อก็ได้ อ๋อเสียงเขาขอโทษนะคะ อันนี้เป็นรูปน้องแมวแต่หันอย่างนี้ อากินนะลูกกินกิน